ถ้าพูดถึง Jo Malone London แล้วครับ กลิ่นที่ทุกคนรู้จักดีขายดีครับ ก็จะมีกลิ่น English Pear and Freesia English Oak and Hazelnut Wood Sage and Sea Salt หรือว่า Blackberry and Bay ครับ แต่วันนี้ครับ Scent of Byrd ครับ มี 4 กลิ่นลับของ Jo Malone London ครับ ที่คุณจะตัวหอมอย่างมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครเลยครับ คลิปนี้ครับรู้กันว่า 4 กลิ่นนี้คือกลิ่นอะไรครับ ซึ่งน้ำหอม 4 กลิ่นที่ผมจะเอามารีวิววันนี้ครับ มาจากคอลเลกชันที่มีชื่อว่า Archive Collection ของ Jo Malone London ครับ เป็นคอลเลกชันน้ำหอมหายากครับ แล้วก็เป็นน้ำหอมล้ำค่าที่ปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีจำหน่ายแล้วครับ ในอดีตเนี่ยเคยมีจำหน่ายมาก่อนนะ แล้วก็เขาก็ discontinue ไปนะครับ เช่นพวกน้ำหอมที่ออกมาในยุคแบบปี 90 นะครับ หรือปี 2000 ของ Jo Malone London นะครับ อาจจะเป็นน้ำหอมที่อยู่ในคอลเลกชันที่เขาเรียกว่า Brit Collection นะ เป็น Limited Edition นะครับของ Jo Malone London ที่ออกมาทุกปีนะครับ ซึ่งก็จะเป็นคอลเลกชันที่พูดถึงความเป็น British ของแบรนด์นั่นเองนะครับเขาเนี่ยก็ได้รวบรวมครับน้ำหอมล้ำค่าเหล่านี้ครับกลับมาจำหน่ายอีกครั้งครับในคอลเลกชันที่มีชื่อว่า Archive Collection นั่นเองนะครับซึ่งนอกจากความหายากแล้วเนี่ยครับ Archive Collection ครับแต่ละประเทศเนี่ยมีจำหน่ายกลิ่นเนี่ยไม่เหมือนกันนะ ประเทศเราจะมีขายอยู่ประมาณ 7-10 กลิ่นนะทำให้มัน rare มากๆ แต่ที่ rare สุดๆ จริงๆเนี่ยน้ำหอม Archive Collection เนี่ยครับคือคุณต้องซื้อผ่าน Jo Malone London Online Boutique นะก็คือถ้าเป็นในประเทศเราก็จะเป็น www.jomalone.co.th เท่านั้นนะคือไม่สามารถไปซื้อตามหน้าร้านได้เลยนะครับทำให้ใครที่ต้องการน้ำหอมที่มีเอกลักษณ์มากๆ ไม่ซ้ำใครครับผมบอกเลยว่า Archive Collection เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับวันนี้ผมคัดมา 4 กลิ่นที่ผมคิดว่าชอบที่สุดหอมที่สุดสำหรับผมนะครับทำให้ทุกคนตัดสินใจง่ายขึ้นนะวันนี้ผมจะมารีวิว 4 กลิ่นของ Archive Collection ครับไปชมกันเลยครับ กลิ่นแรกครับเป็นกลิ่นแรกของแบรนด์ Jo Malone London เลยก็ว่าได้ครับออกมาตั้งแต่ปี 1990 นะมันคือ Nutmeg and Ginger ครับ คือเนื่องจากเป็นน้ำหอมที่ออกมาปี 90 ใช่ไหมครับ เป็นยุคที่น้ำหอม Barber Shop เนี่ยได้รับความนิยมมากนะครับ ดมตอนแรกเราจะได้กลิ่นของความเป็น spice นิดๆนะครับของ ginger บวกกับกลิ่นไม้ๆซึ่งอาจจะมาจาก nutmeg นะครับ nutmeg เป็น spice ที่มีความ woody นิดนึงนะครับ แล้วก็มีกลิ่นคล้ายๆกับหนังๆนิดๆนะครับ อันนี้ในโน้ตไม่มีแต่ผมรู้สึกเองนะ ผมบอกเลยว่าถ้าใครต้องการน้ำหอมสำหรับออกงานทางการที่ให้ look แบบหรูหราแต่ดู clean ดูสะอาดผู้ดีอังกฤษอะไรงั้นให้ feel นั้นนะครับ หรือว่าฉีดไปทำงานก็ใช้ความ sophisticate ดู formal นะครับ ต้องการความน่าเชื่อถือหรือประชุมอะไรเงี้ย ตัวนี้ตอบโจทย์มาก ๆ นะครับ Nutmeg and Ginger ครับ กลิ่นแรกจาก Archive Collection ที่ผมชอบครับ มาถึงกลิ่นที่ 2 ที่ผมชอบของ Archive Collection ครับ กลิ่นนี้เนี่ยมีแรงบันดาลใจมาจากชนบทในอังกฤษครับ เป็นสวนดอกไม้ที่ตอนเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วพระอาทิตย์สาดส่องลงมาครับ ให้ความ warm ๆครับ ตัวนี้เลยครับ มันคือ White Jasmine and Mint ครับ มันไม่ได้เป็น jasmine ที่แบบเหมือน jasmine sambac เหมือนประเทศเราอะที่มัน dirty dirty นิดนึงนะ ตัวนี้เป็น jasmine ฝรั่งอะที่ให้ความแบบเหมือนดอกไม้ขาวนวลๆแบบสบายๆหรูๆมากกว่า แล้วก็มิ้นท์ในเนี้ยให้ความเขียวพอที่จะให้ความธรรมชาติ แต่กลิ่นเนี้ยถ้าเกิดดมดีๆเนี่ยผมจะ remind ถึงกลิ่นที่มีชื่อว่า Starlit Mandarin and Honey นะของ Jo Malone London นะครับ คือปลายๆมันจะมีความแบบเหมือนเป็นฟางๆเหมือนมีความเป็นแบบน้ำผึ้งน้ำผึ้งอะคือคิดง่ายๆ ชนบทในอังกฤษมีสวนดอกไม้ที่อรุณแบบส่องลงมาให้ความ warm ก็จริง แต่ผมมองว่าสวนนั้นนะมีเหมือนเป็นฟางที่เขาตากแห้งวางไว้สำหรับไปทำประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะ มันให้ความ warm อย่างนั้นนะครับ ซึ่งใครต้องการน้ำหอมที่ให้ความธรรมชาติมากๆ ผ่อนคลาย หรือต้องการน้ำหอมดอกไม้ที่มีความเป็นดอกไม้ขาวเบาๆบางๆอะไรอย่างเงี้ยนะ feel นั้นนะชอบฉีดกลิ่นที่ไม่ฉุนอะไรเงี้ยผมว่ากลิ่นนี้เหมาะผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้ แต่จะออกไปทางผู้หญิงนิดนึง lean ไปทาง feminine สักประมาณ 60% นะครับฉีดไปทำงานได้นะครับ everyday ได้ธีมที่เขาให้มาเนี่ยตรงกับกลิ่นมากๆ แล้วก็ให้ความ relaxing ธรรมชาติมากๆนะครับกลิ่นที่ 2 ครับ White Jasmine and Mint ครับ กลิ่นที่ 3 ที่ผมชอบของ Archive Collection ครับ มาจาก Brit Collection ในปี 2013 ครับ ซึ่งปีนั้นเนี่ยเขามาในธีมที่มีชื่อว่า Sugar and Spice ครับ เป็นธีมน้ำหอม gourmand ทั้งหมดนะครับ ในคอลเลกชันนั้นนะ ซึ่งกลิ่นนี้ผมบอกเลยว่าเป็นกลิ่นขนม gourmand ที่ดีมากๆ ซึ่งผมก็เพิ่งได้ explore นะ ผมเพิ่งรู้ว่า Jo Malone London มีกลิ่นขนมที่ดีขนาดนี้นะ มันมีชื่อว่า Redcurrant and Cream เป็นกลิ่น gourmand ที่ดีมากจริงๆอ่ะ ผมจะนึกถึงแบบพุดดิ้งสีแดงๆอ่ะคุณในวัยเด็กที่ผมเคยกินอ่ะ แล้วก็เหมือนราดนมหรือราดครีมรอบๆพุดดิ้งอ่ะ ให้ feel นั้นแล้วแบบเราตักพุดดิ้งลงไปพร้อมนมแล้วชิมเข้าไปอย่างเงี้ย โอ้โห มันใช่เลย exactly เลยครับ เป็นสตรอเบอรี่บวกมัสนะครับ ให้ feel นั้นคือเป็นมัสเนี่ยจะทำให้เกิดความ creamy lactone นิดนึงอะไรเงี้ยนะ ฉีดไปแล้วรู้สึกสดใสร่าเริงน่ากินอะไรเงี้ย คุณสามารถฉีดไปแบบวันสบายๆได้ วันไหนถ้าเกิดคุณแต่งตัวสีแบบจัดๆ น่ารักน่ารักนะครับสำหรับคุณผู้หญิงนะ หรือคุณผู้ชายที่ต้องการน้ำหอมที่ realistic มากๆ กลิ่นเหมือนแบบ remind เราไปถึงแบบพุดดิ้งในวัยเด็กอะไรเงี้ยในวันสบายๆของเราหรือว่าเที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ยผมว่าก็อาจจะได้นะครับ หวานน่ากินมากๆ ไม่ใช่น้ำหอมอะนึกถึงขนมเลยครับกลิ่นนี้ ตัวที่สองที่ผมชอบครับ Redcurrant and Cream ครับ กลิ่นที่ 4 ครับ ผมบอกเลยว่าเป็นกลิ่นผีหลอกของ Jo Malone London เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งกลิ่นผีหลอกคุณจะรู้ว่าในวงการก็จะมีพวก Another Dirty เนาะหรือว่าพวก Baccarat Rouge 540 ใช่ไหมครับ หรือว่า Not a Perfume ของ Juliette Has a Gun เนาะคือเป็นกลิ่นที่เวลาเราฉีดอะเราจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้กลิ่นกลิ่นมันเบามาก แต่คนที่อยู่รอบข้างเราโอ้โหได้กลิ่นเราชัดเจนครับ มันมีชื่อกลิ่นว่า Wisteria and Lavender ครับ คือคุณฉีดแรกๆ คุณจะได้กลิ่นแบบ relaxing มาจากพวก Lavender นะ คือดมแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลาย Lavender แต่ผมบอกเลยว่ากลิ่นนี้เมื่อตอนปลายๆอะครับ คุณจะได้กลิ่นที่เป็นมัสที่ชัดมากๆ ซึ่งเป็นมัสที่ให้ feel เป็นมัสบวกความไม้นิดนึงอะด้วยความที่มันมีมัสและไม้ที่ชัดเจนอย่างเงี้ย มันเลยทำให้กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ติดทนนะครับ เพราะมัสกับไม้เนี่ยจะเป็น fixative ของน้ำหอมเนาะ มันจะทำให้น้ำหอมเนี่ยอยู่ทนนะครับ แต่จะเป็นทนแบบเวอร์ชั่นที่กระจายเบาๆออกมาจากผิวไม่ใช่กระจายหนักรุนแรง แต่จะอยู่ตลอดอะกลิ่นค่อนข้าง unique ครับ ไม่ได้กระจายตุ้มตาม แต่ได้รับคำชม feel เนี้ย safe scent น่ะผมว่าถ้าเกิดคุณฉีดไปออฟฟิศหรือคุณฉีดไปในที่ที่ร้อนๆ แล้วก็คนอยู่ใกล้กันเยอะๆแต่ไม่อยากจะให้รบกวนจมูกนะครับ grab attention นะคนดมแล้วชอบคนชมไม่ยากนะครับผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยเซอร์ไพรส์มากๆ วันแรกที่ผมลองอะครับผมแบบอาบน้ำเสร็จใช่ไหมจะนอนแล้วผมอยู่ดีก็ได้กลิ่นข้อมือตัวเองเว้ยว่าไอ้กลิ่นอะไรยังค้างอยู่วะสรุปคือเป็นกลิ่น Wisteria and Lavender เนี่ยครับอยู่ที่แขนของผมหลังจากอาบน้ำแล้วผมก็โอ้โหดมแบบ เป็นกลิ่นที่เหมือนไม่มีอะไรมินิมอลแต่ผมบอกเลยว่า addictive มากๆครับกลิ่นนี้ครับ Wisteria and Lavender ครับ ซึ่งใน 4 กลิ่นนี้ครับถามว่าผมชอบกลิ่นไหนมากที่สุดครับผมต้องบอกว่าอันดับ1ครับไม่พ้นตัวนี้เลยครับ Wisteria and Lavender ครับ เพราะว่ามันทำให้ผมสามารถดมแบบข้อมือได้ทั้งคืนอ่ะคือมัน addictive มากเป็นกลิ่นที่เวลาฉีดไปคนก็จะชอบถามผมว่าฉีดน้ำหอมอะไรคือเป็นกลิ่นมินิมอลที่มีลูกเล่นอ่ะแล้วมีความผีหลอกอ่ะผมว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เท่มากๆแล้วผมไม่รู้ว่ามันมีอยู่ใน Jo Malone London จนกระทั่งได้มาลองนะครับใน Archive Collection นะกลิ่นที่ 2 ที่ผมชอบรองลงมาครับ Nutmeg and Ginger ครับ ตัวนี้มันยังคุมธีมความเป็น Jo Malone London อยู่ครับคือมีความผู้ดีอ่ะคือฉีดแล้วรู้สึกว่าเป็นผู้ดีอังกฤษอ่ะให้ feel นั้นนะครับเลยชอบเป็นอันดับที่ 2 นะอันดับที่ 3 ที่ผมชอบนะครับก็คือ Redcurrant and Cream ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าผมเป็นผู้หญิงอ่ะผมจะเอากลิ่นนี้เป็นอันดับที่ 2 พูดถึงเรื่องกลิ่นจริงๆอ่ะค่อนข้าง realistic มากๆนะครับคือดมแล้วรู้เลยว่า perfumer ของกลิ่นนี้ค่อนข้าง into detail มากคือดมแล้วโอ้โหใช่เลยพุดดิ้งสตรอเบอรี่ยามเด็กแล้วก็มีกลิ่นแบบนมครีมครีมอยู่โหเป็น gourmand ที่ดีมากๆคุณต้องลองกลิ่นนี้ส่วนกลิ่นที่ 4 White Jasmine and Mint เพราะว่าผมเป็นคนชอบกลิ่นน้ำหอมที่แบบมีลูกเล่นนิดนึงอะไรอย่างนี้ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นแนวสบาย relaxing เนาะสำหรับใครที่ชอบน้ำหอมสบายๆตัวนี้ก็ควรลองครับ ซึ่งถ้าคุณคิดว่าน้ำหอม 4 กลิ่นนี้เนี่ยยัง unique ไม่พอนะครับ อาจจะซ้ำคนที่ซื้อเหมือนกันได้ครับ ผมมีเทคนิคที่เขาเรียกว่า scent pairing นะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Jo Malone London เลยนะครับ การทำ scent pairing เนี่ยก็คือการ layer แหละ เหมือนเอาน้ำหอมกลิ่นหนึ่งมา blend กับกลิ่นหนึ่งนะ จริง ๆ แล้วมันไม่มีถูกมีผิดไม่มีสูตรตายตัวนะครับ pairing กับกลิ่นนี้แล้วหอมก็คือจบ ซึ่งตัวอย่างที่ผมจะเอามาใช้วันนี้ในการ pairing ก็คือกลิ่นที่ขายดีที่สุดของ Jo Malone London มาเนิ่นนานนะครับ แล้วก็สามารถ blend กับทุกกลิ่นได้อย่างง่ายดายนะ คือ English Pear and Freesia นั่นเองนะครับ กลิ่นที่เข้ากับ English Pear and Freesia มาก ๆ นะครับ ก็คือ White Jasmine and Mint ครับ English Pear and Freesia เนี่ยคุณรู้ใช่ไหมว่ากลิ่นเนี่ยมันก็จะเป็นสไตล์แบบลูกแพรฉ่ำๆที่มีเปลือกสีเขียวๆเหลืองๆนะครับมีน้ำอยู่แล้วเรากัดเข้าไปแล้วให้ความแบบฉ่ำน้ำแล้วก็มีกลิ่น rose นิดๆนะครับทำให้ White Jasmine and Mint เนี่ยเกิดความชุ่มฉ่ำ fruity ขึ้นมาจากกลิ่นที่เป็นกลิ่น floral สบายๆธรรมชาติใช่ไหมครับทำให้เกิดความสดใส ชุ่มขึ้นฉีดไปได้แบบทุกวันมากขึ้นเอางี้ดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณฉีดแรกๆคุณจะได้กลิ่นเหมือนผมไหมไม่รู้นะผมจะรู้สึกว่าช่วงแรกๆจะให้กลิ่นความเป็นแบบจากแพรมันจะมีความ twist ไปเป็นเมลอนนิดๆอาจจะเกิดจากความที่ White Jasmine and Mint เนี่ยเขามีกลิ่นของ honey เนาะแล้วมีกลิ่นความเขียวๆนิดๆของมิ้นท์เนาะมันเลยทำให้ออกมาคล้ายๆกับเมลอนมากขึ้นถ้าเกิดใครชอบโน้ตเมลอนอะไรเงี้ยสองตัวนี้อาจจะเหมาะนะครับ pairing นี้เข้าสุดผมว่า ส่วน pairing ที่ 2 ที่ผมคิดว่าดีมากๆนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากเพิ่มความซับซ้อนนะครับ ให้น้ำหอมที่เป็นแนวมินิมอลอย่าง Wisteria and Lavender แล้วเนี่ย ให้คุณฉีด English Pear and Freesia เข้าไปครับ เป็นสูตรที่นอกจากทำให้ Wisteria and Lavender เนี่ยมีความสดใสขึ้น fruity ขึ้นมาจากแพรเนาะมีความซับซ้อนขึ้นเพราะว่าน้ำหอมจริง Wisteria and Lavender ที่ผมบอกไปมันจะค่อนข้างมินิมอลนะครับเพราะอย่างเงี้ยน้ำหอมมันเต็มขึ้นอะเอาง่ายๆนะครับ แล้วก็มันสามารถทำให้ English Pear and Freesia เอนมาทาง unisex ขึ้นเพราะปกติ English Pear and Freesia จะเป็นน้ำหอมที่ไปทาง feminine เนาะเป็นทางผู้หญิงนิดนึงนะ พอมันเพิ่มความ woody woody musky เข้ามาติดลาเวนเดอร์ขึ้นมาซึ่งลาเวนเดอร์เนี่ยใช้อยู่ในน้ำหอมผู้ชายเยอะนะครับ แล้วก็ woody เป็นสิ่งที่ใช้อยู่ในน้ำหอมผู้ชายเยอะเช่นกันนะทำให้คุณสามารถฉีด English Pear and Freesia ได้ทั้งที่คุณเป็นแบบผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ แล้วก็นอกจากนี้ woody กับ musk ใน Wisteria and Lavender เนี่ยครับทำให้ English Pear and Freesia สามารถติดทนขึ้นได้ด้วยนะครับ เพราะมันเป็น base note ที่ดีนะสามารถตรึงกลิ่นให้อยู่กับผิวเราได้นานขึ้นนะ scent pairing นี้เป็น scent pairing ที่ผมชอบอันดับที่ 2 นะครับ โอเคครับ และเป็นธรรมเนียมสำหรับทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ ที่เรา collaborate กับทาง Jo Malone London เนาะวันนี้พิเศษมาก ๆ ครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยซื้อโคโลนกลิ่นใดก็ได้นะครับ ที่อยู่ใน Archive Collection นะ ใน Jo Malone London Online Boutique ครับ www.jomalone.co.th ครับ แล้วคุณใส่ offer code ครับ SOB Archive 22 นะครับ คุณจะได้รับโคโลนขนาด 9 ml 1 ชิ้นนะครับ แต่เขาจะคละกลิ่นให้นะก็ไปลอง blend กันดูนะครับ เผื่อจะได้กลิ่นนั้นกลิ่นนี้นะครับ ข้อเสนอพิเศษนี้ครับ จะมีถึงแค่ 30 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดใครชอบรีวิวน้ำหอมแบบนี้ครับ ฝากติดตามครับ Subscribe ช่อง YouTube Scent of Byrd หน่อยครับและอย่าลืมครับ กดกระดิ่งครับ มันจะมี notification แจ้งเตือนโดยบอกคุณเลยว่าผมออกคลิปใหม่แล้วนะครับ และอย่าลืมครับ ฝากติดตามครับ IG Instagram ของ Scent of Byrd ครับ เพราะว่าในนั้นเนี่ยผมจะลงเรื่องราวส่วนตัวครับ มีรีวิวน้ำหอมอยู่ในนั้นด้วยแต่เป็นรีวิวน้ำหอมเป็นแบบงานเขียนสั้นๆนะผมได้กลิ่นไหนมาใหม่มันก็บางทีอัดคลิปไม่ทันน่ะมันเยอะมากนะครับทำให้ผมเนี่ยไปเขียนอยู่ใน IG ด้วยนะครับก็ฝากติดตามนะครับ IG scent .of แล้วก็ byrd นะครับแล้วก็สุดท้ายครับฝากติดตาม Facebook Scent of Byrd ครับในนั้นจะลงคลิปนะครับเหมือนใน YouTube นะสะดวกที่ไหนไปดูที่นั่นครับแต่ในนั้นจะพิเศษกว่านิดนึงครับเพราะว่าจะมีลงรีวิวนะครับอยู่ในนั้นด้วยรีวิวน้ำหอมนะครับเป็นงานเขียนอยู่ในนั้นแล้วก็ข่าวสารน้ำหอมตัวไหนเอามาใหม่ตัวไหนน่าสนใจครับผมจะแชร์ให้ทุกคนดูใน Facebook Scent of Byrd นะครับวันนี้ Scent of Byrd ต้องไปก่อนแล้วครับคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวน้ำหอมกลิ่นไหนแบรนด์อะไรครับติดตามเลยครับวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย